สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมาอัปเดต ราคาของ crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ตลาดปิดนะครับก็อาจจะไม่มีบทวิเคราะห์ของสำหรับทองคำหรือค่าเงินนะครับก็วันนี้ตลาดที่ยังเปิดอยู่ก็จะเป็นตลาดของ crypto นะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับอยู่กับสี่สกุลหลักเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ มี เพื่อนๆในกลุ่มนะครับก็ request กันมาสำหรับ Dogecoin ด้วยนะก็เดี๋ยว แวะไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับนะว่าทิศทางเป็นยังไงบ้างเราจะวางแผนกันยังไงบ้างนะครับก็เอามาทำการบ้านกันให้ นะ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่ก็จะได้ติดตามกันได้ทัน นะครับแล้วก็ ใครที่ แนะนำตัวไหนนะครับอยากให้ช่วยดูตัวไหนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งกันมาได้นะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือแจ้ง ไลน์แอดก็ได้นะครับ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวกลุ่มเดี๋ยวเราอาจจะต้องทำใหม่กันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานมี คนป่วนเล็กน้อยนะครับก็เข้ามา ใช้บอทละครับน่าจะเป็นบอทละนะเข้ามาเตะคนในห้องออกก็ เดี๋ยวต้องหาวางแผนวิธีป้องกันกันต่อไปครับ นะก็ เมื่อวานก็กลุ่มบินเลยนะครับนะ อ่ะโอเคมาเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราดีกว่านะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับเริ่มต้นกันที่ Bitcoin นะ Bitcoin ก็ยังไม่ไปไหนครับทรงๆอยู่ในกรอบนี่แหละนะก็ เรายังคงใช้กลยุทธ์เดิมครับถ้าเกิดราคายังไม่ไปไหนแบบนี้ก็วางกรอบต้านรับนะครับ ในกรณีแบบนี้ก็เป็นต้านเป็นรับนะครับเล่นในกรอบครับ นะก็ขึ้นมาโซนด้านบนก็ใช้กลยุทธ์ sell นะครับ buy ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ของการเล่น sideway ในกรอบ นะครับ เนาะก็ จริงๆ Bitcoin ดูแล้วก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมทรงๆอยู่แถวๆนี้นะครับก็อาจจะระวังหน่อยนะว่าตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่โซนที่เป็นโซนกรอบด้านบนนะครับราคาก็อาจจะมีการเทกลับลงมาบริเวณนี้ได้นะครับก็ในกรอบของชั่วโมงสี่ชั่วโมงผมให้ใช้กรอบเดียวกันเลยละกันนะครับกรอบมันไม่ได้กว้างไม่ได้กว้างมาก นะครับแต่ชั่วโมงอาจจะระวังโซนแถวนี้นิดนึงอาจจะมีการเด้งขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับใครแบบดักเก็บชั่วโมงก็เอาตรงนี้สักหน่อยถ้าเกิดจะเอาได้นะครับ นะก็ ไม้เล็กๆก็พอครับมันเป็นช่วงกลางๆของภาพสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ภาพสี่ชั่วโมง นะอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงกลางๆนะเพราะนั้น ใครอยากเล่นแบบคันมือจริงๆก็เอาสักหน่อยนึงแถวนี้ก็ ช้อนขึ้นมาได้สัก สักครึ่งหนึ่งก็ก็ปิดออกนะครับ นะก็จังหวะน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะ สำหรับ Bitcoin นะครับ ในภาพของ Day ก็ยังกรอบเดิมครับยังยังอยู่ในกรอบนี้นะครับซึ่งโซนด้านบนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็จะเป็นโซนกรอบด้านบนนะครับราคาอาจจะมีแรงเทขายออกมาได้อันนี้ต้องระวังนะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่สุดดีก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดกลัวตกรถก็ไม้บางๆก่อนครับเข้ามาบางๆก่อนแถวนี้ถ้าเกิดขึ้นมาก็เติมนะครับแล้วก็ เอส แอล ออกบริเวณที่ราคาขึ้นหลุดขึ้นมานะครับก็ เอส แอล ออกไปนะครับแล้วก็เป้าหมายก็อย่างที่บอกครับในกรอบมันอยู่ประมาณนี้ก็เก็บกันสักเนี่ยครับเหมือนเก็บสักโซนแถวนี้ครับก็เป็นโซน ที พี แล้วกัน นะครับถ้าเกิดเก็บแถวนี้ก็มาเก็บ ที พี แถวนี้นะครับในกรอบก็ยังเป็นกรอบเดิม นะสำหรับภาพ day เดี๋ยวยังไง ภาพยาวๆเดี๋ยวเราต้องคุยกันสรุป week อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสองวันราคาเซ็ตตัวปิดกราฟแท่ง week แล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับ อ่ะไปที่ Ethereum Ethereum ก็ยัง sideway ครับ อ่ะก็ให้ ให้กรอบบริเวณนี้แล้วกัน นะครับจริงๆมันเพิ่งเริ่มเข้าโหมด sideway เมื่อวานนะครับ หลังจากที่เบรกลงมาแล้วไป test แล้วไม่ผ่านแบบนี้นะครับก็วางตัวนี้เอาไว้นะครับก็เป็นโซนด้านบนนะครับแล้วก็ กรอบด้านล่างประมาณนี้นะครับก็ ลงมาปิดตรงนี้แล้วก็ เอส แอล ออกบริเวณนี้แต่ต้องเทรดต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดใคร sell บริเวณนี้ต้องระวังสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งคือเทรนของภาพสี่ชั่วโมงอันนี้คือเส้นเส้นนี้คือเทรนของสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสี่ชั่วโมงให้ดู ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับราคาอาจจะพักลงมา แล้วดีดกลับขึ้นมาก็ได้ นะครับหรือราคาอาจจะพักมาแค่นี้แล้วดีดไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นใครเก็บแถวนี้ต้องเก็บไวนิดนึงนะครับใครสวนแถวนี้ต้องเก็บไวนิดนึงเพราะราคาอาจจะดีดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าตามภาพของสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่ นะครับแต่ว่าราคาได้เบรกภาพของหนึ่งชั่วโมงออกมานะครับ เบรกภาพของหนึ่งชั่วโมงออกมาเกิดการ sideway ในภาพของชั่วโมงนะเพราะนั้น ต้อง เก็บระวังกันสักนิดนึงนะครับก็ให้รับไว้บริเวณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเห็นภาพของการหลุดหลุดเทรนออกมาแบบนี้ครับ ก็แล้วเกิดการทำ double top ขึ้นมาแบบนี้นะครับคาดว่าจะมีโอกาสที่จะพักลงมาบริเวณนี้ค่อนข้างสูง นะครับสำหรับ ก็คิดว่าจะไปพักตามฐานของชั่วโมงนะครับซึ่ง ฐานของชั่วโมงก็บริเวณนี้ครับก็ถ้าเกิดดูภาพของสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่คิดว่าไม่ได้ยากอะไรที่จะพักลงมาตรงนี้นะครับโอกาสที่จะพักค่อนข้างสูงก็ระวังกันสักนิดนึงนะครับ เนาะก็เป็นจังหวะเป็นโอกาสสำหรับใครที่ชอบสวนก็เข้ามาเล่นบริเวณนี้ได้นะครับ ขอดู day สักนิดหนึ่ง day ก็ยังเป็นทิศทางราคาดันขึ้นไปต่อเนื่องแหละครับ นะก็ยังทำ high ขึ้นไปต่อเนื่องแต่ว่า ราคาของภาพแท่งเทียนเริ่มเริ่มออกอาการนะครับเริ่มออกอาการเริ่มขึ้นแล้วก็มีแรงขายออกมาเพราะฉะนั้นต้องระวังนะก็คืออย่างที่บอกว่าราคาอาจจะพักฐานลงมาวันสองวันแถวๆนี้แล้วก็ไปต่อได้นะครับเพราะเทรนด์ก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ มากันที่ xrp ครับ xrp ก็ยังติดอยู่ในกรอบที่เราคุยกันสำหรับวันก่อนนะครับในกรอบนี้เพราะฉะนั้นถ้าอาการออกมาแบบนี้คิดว่าอาจจะมีการ sideway พักฐานลงมาอยู่บ้างนะครับอาจจะลงมาเล่นกับ โซนแถวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูภาพในสี่ชั่วโมงเพิ่มเติมนะครับ ว่าราคานะก็ ในกรอบ นะ คิดว่าจะลงมาเล่นกับกรอบนี้นะครับโอกาสที่จะ ลงมาเล่นโซนนี้ค่อนข้างสูงนะครับอย่างที่บอกว่า เมื่อวานถ้าเกิดใครได้ตามคลิปเมื่อวานคิดว่าเราคิดว่าจะเป็นลักษณะของการ sideway up นะครับในโซนตรงนี้นะเพราะนั้นก็ติดตามว่าวางแผนว่าถ้าเกิดโซนด้านบนเราก็ short นะครับโซนด้านล่างเราก็ buy ขึ้นไปนะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับก็ใช้โซนเข้าโซนแถวนี้แล้วก็ขึ้นมาเก็บที่ไหนเอาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับไม่ต้องไปถึงแบบ test เป๊ะๆนะครับเพราะบางทีมันมี error บ้าง นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปิดออกมานะครับอันนี้ในมุมมองของเราก็ จะเคลื่อนตัวในลักษณะนี้นะครับอันนี้เอาไปประกอบแผนการเทรดได้ นะก็ขึ้นมาโซนด้านบนก็ต้องมองนะครับว่าเอ้ยหาจังหวะ sell แต่ว่าถ้าเกิดหลุดขึ้นมาหลุดขึ้นมาแบบนี้ก็ เอส แอล ออกไป นะครับ ก็ใช้กลยุทธ์นี้ในการเล่นไปก่อนนะครับภาพของชั่วโมงเนี่ยผมคิดว่าก็มันมันจะวิ่งเป็นกรอบกว้างๆเลยนะครับซึ่งมันไม่ได้มีจังหวะอะไร อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือใช้กรอบเดียวกันเลยนะครับก็คือจะเห็นว่าเวลาวิ่งมันก็กระชากขึ้นนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดมาเล่นชั่วโมงแล้วใช้ยังไงก็อาจจะใช้จังหวะแบบนี้ครับเห็นจังหวะกลับตัวเห็นไหมครับ ช่วยดูก็ได้ใช้ชั่วโมงช่วยดูกลับตัวเห็นไหมอ่าพอกลับตัวแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ตามตามได้นะครับหรือว่า จะมาสวนใช้จังหวะชั่วโมงในการมองแบบนี้แล้วสวนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเล่นครับว่าเล่นสไตล์ไหนถ้าเกิดคนสวนเข้ามาแบบเร็วๆหน่อยก็มีความสุมีความเสี่ยงที่จะโดนหลอกนะครับแต่ถ้าเกิดใครช้าก็ เสียโอกาสอ่าก็เลือกดูว่าตัวเองชอบเป็นสไตล์ไหนนะครับ อ่ามากันที่ Litecoin ครับ อ่า Litecoin เนี่ยเมื่อวานก็อย่างที่บอกราคาขึ้นมา test high แหละแล้วก็พยายามที่ที่จะเบรกขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ถูกแรงเทขาย มาอยู่ดีแล้วก็กลับเข้ามาแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องวางฐานกันใหม่อีกทีหนึ่งว่าฐานตัวนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ ลักษณะของฐานตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ นะถ้าเกิดฐานตัวนี้เอาไม่อยู่เนี่ยก็คิดว่าราคาจะไซด์เวย์กลับลงมานะครับซึ่งกรอบที่จะวิ่งกลับลงมาเนี่ยอย่างน้อยเป้าหมายแรกก็บริเวณนี้นะครับ นะแต่ว่าด้วยการวิ่งของมันแบบนี้สิ่งที่เห็นเนี่ยกลัวมันจะทำแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหม นี่คือพฤติกรรมเดิมของมันนะครับเพราะนั้นถ้าทำแบบนี้ก็รอรับกันแถวนี้ไปเลยเนาะเพราะนั้น จะหลุดลงมาตรงนี้จริงๆนะครับต้องหลุดเล่นสีฟ้าตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงว่าเทรนด์ของตัว สีฟ้าตัวนี้คือคือเทรนด์ตัวนี้ครับนะ จะเป็นภาพในสี่ชั่วโมงจะเห็นค่อนข้างชัดนะครับคือถ้าเกิดหลุด เอาเป็นว่าถ้าเกิดแถวนี้หลุดอ่ะอย่างน้อยก็คือโซนแถวนี้อย่างที่ผมบอกว่า ลงมาได้นะครับแล้วถ้าเกิดมันหลุดตัวนี้ไปอีก ตรงนี้เราอาจจะใช้เป็นจังหวะ buy นะครับแล้ว เอส แอล ออกตรงนี้แล้วถ้าเกิดหลุดตรงนี้ก็ไปเจอกันตรงนี้เลยครับนะคือมันจะทำพฤติกรรมเดิมละ นะครับทำพฤติกรรมเดิมนิสัยเดิมละ นะ อันนี้ก็รอดูครับจังหวะตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่า อันนี้ อ่ะสมมุติตัวนี้ยังไม่ผ่านสามารถใช้เทรนตัวนี้เกาะ เล่นเกาะไปได้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะหลุดแหละน่าจะหลุดแหละไม่น่าจะอันนี้ไม่น่าจะยืนได้นะครับเพราะราคา ออกอาการแล้วว่ามันไม่แข็งแรงละนะครับ คิดว่าจะหลุดลงมาแล้วลงมาเทสบริเวณนี้นะครับ นะ แล้วก็ ถ้าลงมาบริเวณนี้แล้วตัวนี้เอาอยู่นะครับก็ เรามาเข้าตรงนี้ นะครับแล้วก็ถ้าหลุด เจอกันข้างล่างเลยครับ นะสำหรับไลท์คอยฝากไว้ตรงนี้ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันสำหรับตัวที่ เพื่อนๆ request กันมาสักนิดหนึ่งสำหรับ ด็อก นะครับ ผมขออนุญาตใช้ ใช้ตัวของ เอ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง ดูภาพของด็อกกันสักนิดหนึ่งนะครับที่ทำถามกันเข้ามา อ่ะก็อันนี้ผมใช้ของ Trading View นะครับก็ใช้เว็บเข้ามาเป็นกราฟ นะครับ สำหรับด็อก ผมว่า เอาจริงๆว่า เหมือน เหมือนตัวอื่นๆในช่วงที่ผ่านมานะครับนะ คือราคามันจะวิ่งแบบมันวิ่งไม่ลืมหูลืมตามันมองไม่เห็นต้านมองไม่เห็นอะไรใดทั้งสิ้นเนื่องจากหนึ่งมันคือตลาดใหม่เหมือนที่ถ้าใครได้ติดตามช่องเรานะครับที่เราตามวิเคราะห์อยู่เนี่ยบางทีถ้าเกิดราคามันวิ่งไปแบบนี้ผมไม่แนะนำทำอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ต้านจะไปอยู่ตรงไหนจะไปจบตรงไหนรับจะไปจบตรงไหนนะครับ ถ้าในภาพยาวๆยังมองไม่เห็นแบบนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับ ยังไม่แนะนำเลยอ่าอันนี้ในมุมของการเก็งกำไรในเชิงเทคนิคนะครับแต่ถ้าเกิดใครลักษณะแบบเอ้ยลงทุนถือยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับถือยาวๆแบบ เอ้ยมองพื้นฐานอะไรเงี้ยต้องไปศึกษาพื้นฐานเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าของผมเองจะเป็นเป็นสายเทคนิคมากกว่าซึ่งถ้าเกิดไม่เห็นจังหวะไม่เห็นอะไรเราก็ ไม่แนะนำเล่นนะครับเหมือน เอาง่ายๆเราเล่นในสิ่งที่มันมองไม่เห็นแล้วมันวิ่งแรงๆแบบเนี้ย เหมือนเราตัวเองเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสงครามอะครับ เนาะเพราะนั้นในภาพของมุมของการเก็งกำไรในมุมของเทคนิคเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับ ไปถึงวันเลยนะครับวันสัปดาห์เดือนเนี่ยมองไม่เห็นภาพใดๆเลยนะครับก็ยังไม่แนะนำเล่นตรงนั้น นะลองมาดูภาพที่มันใกล้กว่านั้นสักหน่อยหนึ่งละกันนะครับ ก็คิดว่าถ้าจะเป็นจังหวะที่จะพอหากันได้เล่นกันได้บ้างนะครับก็ น่าจะเป็นภาพสี่ชั่วโมงอะครับ นะน่าจะเป็นภาพสี่ชั่วโมงที่จะพอเห็นฐานอยู่บ้างนะครับ ที่จะสร้างฐานให้เห็นได้บ้างนะครับ บริเวณแถวนี้ละกันนะครับเพราะนั้น สำหรับใครที่จะเล่นนะครับรอพักฐานลงมาบริเวณแถวนี้ดีกว่านะครับเนาะหรือว่าอ่ะถ้าเกิดดีๆหน่อยแถวนี้ก็แถวๆ ศูนย์จุดหกห้า ประมาณนี้นะครับให้ราคาพักฐานลงมาก่อน นะให้ราคาเซตฐานแถวนี้แล้วค่อย follow ไปแล้วก็ใช้เทรนด์บริเวณนี้ครับเป็นตัว เอส แอล ออก นะครับใช้เทรนด์ตัวนี้เป็นตัว เอส แอล ออกไป นะครับ อ่าบริเวณนี้นะครับ เปลี่ยนสีดีกว่าไม่ชัดเลย นะครับ อ่า นะก็ใช้เทรนด์แถวเนี้ย เป็นตัวตัดออกไปนะครับ จะถ้าเกิดพักลงมานะครับเราก็มาเก็บแถวนี้แล้วก็ เอส แอล ออกแถวนี้นะครับเป็นการ follow trend แบบ สั้นๆนะครับถ้าหลุดรีบออกเพราะราคามันวิ่งแบบ overprice มาก เวลากระชากกลับผมเชื่อว่าก็แรงเหมือนกันนะครับ ต้องระวังนะครับต้องระวังนิดนึงคือผมบอกเลยท่ามกลางสงครามเลยแหละคุณเข้าไปนี่คือท่ามกลางสงครามเลยครับนะ ในจุดที่หยิบยกกันมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือถ้าราคาพักเนี่ยก็คือจะพักลงมาแถวแถว อ่าณบริเวณนี้ที่เราวางกันถูกไหมครับก็ ราคาอาจจะพักมาบริเวณแถวนี้นะครับที่เป็นต้านเดิมแถวนี้นะครับ อ่า เป็นรับอาจจะหกห้าก็อยู่แถวๆนี้แหละครับนะก็ดูว่าพักลงมาแถวนี้แล้วอาการจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดพักลงมาแถวนี้แล้ว อ่า แล้วเกิดแรงซื้อเข้ามาหรืออะไรเข้ามานะครับสำหรับคน follow ก็มา follow เก็บกันตามกันแถวนี้นะครับ นะอันนี้สำหรับคนที่จะ follow ตามกันนะครับเนาะผมก็ให้ไว้ตรงนั้นสำหรับภาพสี่ชั่วโมงภาพกว้างๆนิดนึงอาจจะมีการย่อตัวเกิดขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอ่ะในภาพของชั่วโมงผมให้ตัวนี้ครับนะใครที่เล่นสั้นๆนั่งเฝ้ากราฟอยากไล่ เอาบริเวณนี้ นะครับ ถ้าเกิดสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้น ก็ใส่ตามกันไปครับแล้วก็ เอส แอล ออกบริเวณนี้ นะครับอันนี้สำหรับคนอยากไล่นะครับผมให้ ตั้งแต่ เอ็ม สิบห้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามารถไล่กันได้สำหรับเทรนตัวนี้ แล้วก็ย่อลงมาจังหวะถ้ามีเห็นสัญญาณกลับตัวก็ไล่กลับมาครับ นะอันนี้ในมุมของ คนที่แบบเล่นสั้นๆเก็งกำไรนะครับเพราะภาพไปไกลกว่านี้ถามว่าให้ถือยาวไม่แนะนำครับมันเทเมื่อไหร่ก็ได้นะมันจะเทเมื่อไหร่ก็ได้ นะเพราะนั้นเล่นเอาเต็มที่ก็แค่ภาพของสี่ชั่วโมงนี่ก็คือถือว่าสี่ชั่วโมงนี้ก็ยังพอพอแค่ได้เห็น นะครับยังได้เห็นเขาโค้งลางๆแต่ว่ายัง สูงไปกว่านี้ไม่ไม่เห็นอะไรละครับนะ เราเราอยู่ในในผมเองก็อยู่ในส่วนของของภาพของเทคนิคมากกว่า นะครับถ้าเกิดว่าใครแบบอยากถือยาวๆต้องไปดูพื้นฐานครับว่ามันอะไรยังไงบ้างนะแต่สำหรับผมก็ ก็อืมถ้าจะไล่เนี่ยก็ใช้ชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับยาวกว่านี้ผมไม่ไม่แนะนำถือละรอก่อนครับรอให้มัน เกิด อะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งเหมือน bitcoin ตอนเริ่มต้นก็ได้ครับนะมันขึ้นไปมันก็ลงมาแบบ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำกันมาแล้วนะครับซึ่ง ซึ่งในด็อกก็ผมคิดว่ามันธรรมดาครับวันหนึ่งมันจะต้องเจอแบบนั้นเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมันมีคนซื้อสะสมเข้ามาเยอะๆถึงวันหนึ่งที่มันกลัวแล้วมันเป็นตลาดใหม่มันก็จะเทออกมาแบบ แบบ bitcoin นะครับแบบ bitcoin ก็ลองไปดูครับช่วงที่ bitcoin วิ่งกระชากขึ้นมาช่วงนี้มันก็เทขายกลับลงมานี่ได้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วมันถึงจะตั้งฐานใหม่แล้วก็กลับมานะเพราะนั้นตลาดเริ่มต้นมันมันเป็นแบบนั้นแหละครับเนาะต้องระวังนิดนึง นะครับมันเทเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวไว้จังหวะมันเทลงมาแล้วค่อยมาเก็บตรงนี้ครับ นะค่อยมาเก็บตรงนี้เพิ่มซึ่ง อาจจะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเราไม่รู้นะครับอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่า ใครถือยาวตอนนี้ถือเงินสดไว้ก่อนดีดีที่สุดนะครับลงมาแล้วค่อยเข้านะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของดอกคอยสำหรับ ของเรานะครับ นะก็ยังไงถ้าเกิดชอบสไตล์การวิเคราะห์ของเรานะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้แล้วเวลามีคลิปใหม่ จะได้แจ้งเตือนกันได้ทัน นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วใครสนใจอยากจะเปิดบัญชี เทรด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับค่าเงินหรือว่า บัญชีเทรด crypto ก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่บนหน้าจอนะครับก็ มา ใช้บริการ เทรดกับเราได้ นะครับเนาะซึ่ง สำหรับใครที่เทรดทองคำอาจจะเทรดทองไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ วัน กลางคืนกลางคืนอะไรเทรดไม่ได้ก็ ในตลาดของเราสามารถที่จะเทรดในช่วงกลางคืนได้นะครับเพราะเป็นราคาที่เป็นดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็เป็นราคาที่เป็น Gold Spot วิ่งกันทั้งคืนแหละครับเนาะบางทีช่วงกลางค่ำกลางคืนไม่ได้ มีเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นมาได้ไม่สามารถซื้อขายได้ก็สามารถที่จะ ซื้อขายกับโปรแกรมของเราได้นะครับโดยโปรแกรมเทรดที่เป็น Gold Spot นะก็แอดไลน์แอดมาครับสามารถ ขอข้อมูล การเปิดบัญชีอะไรต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบทวิเคราะห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ